สามเทคนิคปรับ mindset ในการลดน้ำหนักไม่ให้กลับมาโยโย่อีกนะคะ หลายคนก็จะประสบปัญหานะคะ เคยลดน้ำหนักแล้ว สักพักหนึ่งหมดไฟน้ำหนักก็กลับมาเด้งขึ้นมาอีกโยโย่ขึ้นมามากกว่าเดิมนะคะ ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือหาเหตุผลในการกระทำของเรานะคะ ว่าทำไมเราถึงลดน้ำหนักไม่ได้สักทีนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะจดลงกระดาษด้วยนะคะ ถามเยอะๆว่าทำไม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  เราถึงลดน้ำหนักไม่ได้นะคะ เช่นอ่ะฉันเป็นคนขี้เกียจฉันไม่ชอบออกกำลังกาย หรืองานเยอะอะไรประมาณนี้ ข้อที่สองก็คือสร้าง mindset ใหม่ โดยการสะกดจิตตัวเอง ฟังไม่ผิดนะคะ เราสามารถที่จะสะกดจิตตัวเองได้ทุกๆวันนะคะ โดยตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ให้คุณไปยืนอยู่ที่หน้ากระจกแล้วบอกตัวเองทุกๆวันนะคะ ว่าฉันเป็นคนสวย ฉันหุ่นดีนะคะ แล้วเดือนนี้ฉันจะลดน้ำหนัก อย่างให้ได้สามกิโลอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าคิดลบเด็ดขาดห้ามคิดลบเลยนะคะ และอย่าไปใกล้คนที่มีความคิดลบๆ แล้วใช้คำพูดลบๆ ใส่หูเรานะคะ ส่วนข้อที่สามก็คือตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ แล้วเป้าหมายนั้นจะต้องสามารถวัดได้ทำได้จริงนะคะ ง่ายๆเลยก็คือยกตัวอย่างเช่นถ้าคนไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ ลองตั้งเป้าหมายว่าสัปดาห์นี้ฉันต้องเดินให้ได้อย่างน้อยวันละ หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเผื่อสัปดาห์นี้คุณสามารถทำได้นะคะ อย่าลืมที่จะชมตัวเองนะคะว่าเอ้ยฉันก็เก่งฉันทำได้นะคะ เริ่มจากเล็กๆก่อนนะคะ แล้วค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หรือคนที่ไม่ชอบกินผักนะคะ ลองตั้งเป้าหมายดูซิว่าสัปดาห์นี้ฉันต้องกินผักให้ได้อย่างน้อยหนึ่งวันอะไรประมาณนี้นะคะ ลองทำดูนะคะสำหรับใครที่ต้องการสาระดีๆนะคะ อย่าลืมติดตามเพจครูนางสอนลีนได้นะคะ ทั้งทาง YouTube Facebook TikTok ไอ จี นะคะ ตอนนี้ครูนางก็มีคอร์สนะคะระเบิดไขมันลดพุงแบบจวดๆเลยนะคะ เริ่มวันที่หนึ่งธันวานี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักมาที่ไลน์ข้างล่างนี้นะคะ ที่ครูนางแปะไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย